เรียนไพ่ยิปซีกับอาจารย์จบแล้วสามารถไปประกอบอาชีพเป็นหมอดูได้ทันที
ไม่ต้องมีเซนส์ใดๆ ขอเพียงมีใจรักก็พอ ข้อสอนดูดวงไพ่ยิปซีระดับมืออาชีพ ดูดวงได้ทันทีหลังจากที่เรียนจบกับอาจารย์แล้วนะคะ มีเนื้อหาที่เข้มข้นและเข้าใจง่าย คนที่ไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้ พร้อมก้าวสู่การเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพ ค่าตัวหลักพันต่อชั่วโมง อาจารย์เปิดสอนทั้งหมดสองคอร์สด้วยกันนะคะคอร์สที่หนึ่งเป็นคอร์สที่ปูพื้นฐานสำหรับผู้ที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนนะคะสำหรับผู้เริ่มต้นค่ะ เนื้อหาแน่นนะคะ เจาะลึกไพ่ทั้งหมด เจ็ดสิบแปด ใบเลยค่ะ แล้วก็คอร์สที่สองนะคะเป็นคอร์สเรียนระดับกลางระดับมืออาชีพสำหรับคนที่มีพื้นฐานมาก่อนแล้วนะคะ ซึ่งจะสอนเทคนิคการวางไพ่รูปแบบต่างๆ และการให้คำพยากรณ์ไพ่ยิปซีระดับมืออาชีพนะคะ แต่เข้าใจง่ายๆค่ะ สามารถนำเทคนิคนี้ไปใช้ทำนายดวงได้อย่างแม่นยำอาจารย์เปิดรับนะคะสองคนต่อเดือนทุกเดือนนะคะ ใครสนใจที่จะเรียนไพ่ยิปซีส่วนตัวกับอาจารย์นะคะทักข้อความสอบถามรายละเอียด ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะ
ดูไพ่ต่อไปกันเลย ไพ่ใบนี้คือไพ่ The Lovers นะคะ ไพ่คู่รัก ไพ่คู่รักเนี่ยอาจารย์มองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะนะคะ แต่มันก็มีไพ่ที่ตีไปไม่ดีก็มีเดี๋ยวค่อยเรามาคุยกัน ซึ่งเราจะเห็นภาพนี้เป็นภาพสีเหลืองๆนะคะ พระอาทิตย์ส่องสว่างสวยมากๆ รุ่งเรืองมากๆ เป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวนะ แล้วก็มีปีกมีปีกโดยโดยส่วนมากที่อาจารย์ทำนายนะคะ ก็จะเป็นพ่อพญาครุฑได้ด้วย ซึ่งคนนั้นก็จะนับถือองค์พ่อพญาครุฑนะคะ แล้วปีกยังหมายถึงการเดินทางการบินด้วยนะคะ เช่นการบิน การบินนั่นหมายความว่ามีการเดินทางระหว่างไทยหรือว่า หรือว่าการเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยนะคะ แล้วก็ เรามาดูภูเขาตรงนี้ ภูเขาเนี่ยนะโดยโดยแบบที่อาจารย์เจอบ่อยๆเลยก็คือพระแม่ธรณีนะคะ พระแม่ธรณีเจอบ่อยมากในภูเขานี้ นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องไปไหว้พระแม่ธรณีขอพรจากพระแม่ธรณี อ่าเราเห็นตรงนี้ไหมคะ งูเขียวตรงนี้ไหมอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เห็นอีกอีกอีกอย่างหนึ่งก็คืออ่าพญานาคนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากนะคะ เทวดาประจำตัวได้ด้วยนะคะ ทุกคน เทวดาประจำตัวได้ด้วย พญานาคพระแม่ธรณี องค์พ่อพญาครุฑนะคะ ได้เลยตรงนี้ ถ้าอ่าแล้วแล้วตรงเนี้ยเป็นเป็นดอกไม้ที่เป็นรูปไฟเพลิงไฟนะคะ ก็ยังบ่งบอกถึงภาวะกิเลสตัณหาด้วย เพราะว่าผู้ชายเปลือยกาย ผู้หญิงเปลือยกาย ความรักใคร่ความมีกิเลสตัณหาเกิดขึ้นนะคะ เป็นไฟราคะนั่นเองเนาะ แล้วก็ภูเขาไฟสีแดงนะคะ ก็มีความร้อนแรงไฟราคะนั่นเองนะคะ โอเค อ่าเรามาเชื่อมโยงนะคะเรามาเชื่อมโยงในเรื่องของการงานกัน การงานนะคะเราจะเห็นว่ามีสองคนตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่างานเนี่ยดีมีคนสนับสนุนดีนะคะมีคนห่วงใยนะคะผู้ชายคนนี้มองผู้หญิงมีการใส่ใจดูแลห่วงใยกันดีช่วยเหลือกันดีในเรื่องของการงาน แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองหรือว่ามีหัวหน้าที่ดีด้วยในการเฝ้าดูเราอยู่ในการที่จะคอยดูแลเราอยู่ช่วยเหลือเราอยู่นะคะเพราะฉะนั้นการงานถือว่าประสบความสำเร็จดีแต่ว่าจะต้องมีคนเข้ายื่นเข้ามาช่วยเหลือนะคะ งานที่ถูกโฉลกก็งานที่เกี่ยวกับรักๆเลยนะคะเช่นการเปิดร้าน เอ่อขายการเปิดร้านแต่งงานเวดดิ้งนะคะ การเปิดร้านดอกไม้ได้ด้วยนะคะหรือการเปิดร้านเกี่ยวกับสายมูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยนะคะเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากในไพ่ใบนี้นะคะเกี่ยวกับสายมูสังฆภัณฑ์อะไรเงี้ยได้ได้นะคะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของการเงินการเงินอาจารย์มองว่าไม่ถึงกับเด่นสักเท่าไหร่เพราะว่ามันให้โทนและความรู้สึกไปเน้นความรักมากๆเลยนะคะอาจารย์ถือว่าการเงินเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ดีนะเพราะว่าไม่ไม่ได้มีไพ่เสียอะไรเพราะว่าเมื่อการงานดีแล้วมีคนสนับสนุนดีการเงินก็จะดีตามมาด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความรักเนี่ยใครที่เป็นโสดมีเกณฑ์ได้พบเจอเนื้อคู่นะคะมีความจริงใจ กับเรานะคะมีความมุ่งมั่นนะคะอยากได้เราเป็นภรรยานะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยอันเนี้ยมาอยู่ที่ไพ่ข้างๆด้วยนะคะบางคนก็จะตีว่า คนรักนะคะมี ภรรยาน้อยคนรักมีสามีน้อยอะไรเงี้ยค่ะมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องหรือมาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูไพ่ประกอบด้วยนะคะอีกทีหนึ่งอย่าเพิ่งไปฟันธงนะคะไพ่ใบเดียวไม่สามารถที่จะไปฟันธงหรือไปไปฟันธงอะไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะให้เราดูข้างๆด้วยนะคะ อ่าแล้วก็อยู่ที่คำถามด้วยนะคะถ้าลูกดวงไม่ได้ต้องการที่จะรู้เกี่ยวกับ ว่าสามีเรามีมือที่สามไหมก็ก็ไม่ควรที่จะไป ไปบอกเขานะคะก็อยู่ที่คำถามด้วยนั้นๆเนาะ อ่าแต่ถ้าเป็นเรื่องที่ตีไม่ดีจากหน้าไพ่นี้ก็คือมีมีบุคคลที่สามหรือมีใครมาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้นะคะสามีมีกิ๊กมีอะไรเงี้ยค่ะหรือตัวเรามีกิ๊กมีอะไรได้นะคะในลักษณะตรงนั้นด้วยซึ่งนะคะความรักตรงนี้มันก็จะมีการผิดศีลธรรมเพราะว่าผู้ชายมองผู้หญิงด้วยความปรารถนามีความต้องการเต็มไปด้วยไฟราคะแต่ผู้หญิงมองไปที่เทวดาข้างบนนั่นหมายความว่า นั่นก็คือการผิดศีลธรรมนะคะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพอาจารย์มองว่าสุขภาพเนี่ยให้ระวังในเรื่องของระบบสืบพันธุ์นะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์อวัยวะเพศต่างๆก็ให้ไปตรวจเช็คนะคะผู้หญิงก็จะเกี่ยวกับทางตั้งแต่หน้าอกลงไปถึงระบบสืบพันธุ์นะคะ ไปในเรื่องของโชคลาภอาจารย์มองว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้โชคลาภกับเรานะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชคลาภกับเราค่ะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่เราเคารพบูชาได้ไม่ว่าอาจจะเป็นพญานาคพญาครุฑเทวดาประจำตัวพระแม่ธรณีได้ค่ะ แล้วก็เพิ่มเติมเข้ามานะคะจากประสบการณ์ที่อาจารย์อ่านไพ่นะคะมีคนถามว่าจะขายที่ดินได้ไหมนะคะแล้วปรากฏว่าไพ่ขนาบข้างก็ดีทั้งสองไพ่เลยแล้วก็ได้ไพ่ใบนี้นั่นหมายความว่ามีเกณฑ์ที่จะขายที่ดินได้เพราะหรือคือแบบเวลาอาจารย์ทำนายเจอไพ่ใบนี้บ่อยมากๆเลยนะคะแล้วจะขายที่ดินได้เพราะว่านี่คือพระแม่ธรณีแล้วก็คนก็คือมีคนเข้ามาดูที่ดินนั้นมีความมามาสนใจแล้วนะคะแล้วก็จะมีเกณฑ์ขายได้จะขายได้หรือไม่ได้ก็ต้องดูไพ่ถ้าเป็นไพ่หนึ่งเหรียญแล้วก็ไพ่สิบเหรียญอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แสดงว่าคนที่เขามาดูเนี่ยเขาจะซื้อที่ดินนั่นเองนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นไพ่ดาบ ไพ่ไม่ดีอะค่ะสองข้างนั่นหมายความว่ามีคนมาดูแล้วแต่เขายังไม่ซื้อ